วันนี้จุไรก็มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับธุรกิจนะคะ ธุรกิจที่เราทำออนไลน์เนี่ยมันมีหลายบริษัทมากเลย แต่ตอนนี้จุไร มาเจอตัวหนึ่งนะคะใน Facebook ค่ะ ซึ่งมันเป็นของ เมืองไทยนะคะเป็นรายการของ คุณก้อง อรรถพลนะคะ รายการเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้าน ซึ่งบริษัทนี้เขาทำออกมานะคะ ในลักษณะเป็น multi-level marketing นะคะ เพื่อกระจายรายได้สู่ ผู้คนนะคะที่เมืองไทย เพราะว่าคน เมืองไทยเราเนี่ยเศรษฐกิจไม่ดีแล้วก็ภาวะยากจนเยอะนะคะ เขาก็ ไป ฟ้านซื้อพวกผลิตภัณฑ์โอท็อปอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาใน กลุ่มสมาชิกเนี่ยเพื่อให้ สามารถกระจายรายได้ให้พวกเขามีเงินนะคะ เสร็จแล้วบริษัทนี้ก็จะทำการขายของค่ะ ของที่เขาขายก็จะเป็นสินค้า พวกเซรั่มทั่วๆไปเป็น beauty นะคะ เป็นพวกอาหารเสริม พวกนี้เขาทำมาจาก ผ่านอย.จากกระทรวงสาธารณสุข เช่นพวกขมิ้นชัน หรือว่าพวกเซรั่มเอามาผลิตเป็นน้ำแร่ต่างๆเนี่ย แล้วเขาก็เอามาขายนะคะ ขายชุดหนึ่งก็มีราคาต่างกันไป เมื่อเราช่วยซื้อแล้วเราก็ทำหน้าที่นะคะ เป็นโฆษณาให้กับบริษัท เพราะว่าบริษัทคุณก้องเนี่ยเขาไม่ต้องไปจ้างดาราแพงๆมาเขา จ้างเราให้เรามาเป็น partner ของบริษัทเสร็จแล้วเราเป็นเจ้าของบริษัทเราก็ช่วยโฆษณานะคะ แล้วก็กระจายรายได้ออกไปนะคะ แล้วก็เมื่อเรา ซื้อสินค้าเสร็จแล้วเนี่ย เราก็มีสินค้าเข้ามานะคะโดยเราไม่ได้เสียอะไรเลย เสร็จแล้วเราก็ไปแนะนำ หรือขยายแฟรนไชส์ต่อไปให้เพื่อนเรานะคะ หรือญาติเราเพื่อนเราเขาก็รู้จัก connection กับคนอื่นๆ เราก็อยากให้เขามีรายได้นะคะ เราก็แนะนำเพื่อนหรือญาติเรามานะคะ เมื่อเราได้1คนซ้ายระวัง1คนขวานะคะ เราแนะนำแค่2คน เสร็จแล้วบริษัทจะจ่ายให้เรานะคะ4 ถึง 4,000 บาทเลยค่ะ พออันดับที่2เพื่อนเขาก็มีเพื่อนเขาก็ไปต่ออีก2คนนะคะ ญาติเราข้างซ้ายเขาก็มีเพื่อนไปต่ออีก2คน มันก็จะกลายเป็น จากตัวเราก็จะเป็น2เพิ่มเป็น4 8 16นะคะ รายได้เราก็จะเริ่มเป็นได้ต่อวันเลยค่ะ ถ้าเราทำงานทุกวันนะคะ วันแรกเราก็จับคู่กันเราจะได้ 4,000 คนที่2เขาขยายไป4คนชั้นที่2เราก็ได้ 8,000 แล้วเขาขยายต่อไปเป็น 4 4 16 เราก็จะได้ 16,000นะคะ แล้วเขาขยายต่อไปเราก็จะได้ 32,000 ไปชั้นที่5เนี่ย มันก็จะเป็น25คน 5 5 25 เราจะได้รายได้ออกมาถึง 40,000 นะคะ 40,000 ต่อวัน เราจะไปทำงานที่ไหนได้นะคะ ถ้าเกิด ทุกท่านสนใจนะคะ เข้ามาเรียนรู้นะคะ จุไรจะมี การสอนการเทรนนิ่งนะคะ ที่จุไรได้ผลลัพธ์มาแล้วนะคะ แล้วก็ ตอนนี้มันเป็นธุรกิจที่บูมมาก เพราะว่ามันเป็นสินค้าที่ได้มาตรฐาน เสร็จแล้วได้ใช้สินค้า เราก็แนะนำเพื่อนต่อเราลงทุนตลอดชีวิต แล้วเราก็ได้บำนาญตลอดไป เพราะว่าถ้าเราฝากเงินไว้ในธนาคารเนี่ยดอกเบี้ย100,000ได้สัก100ต่อเดือนหรือเปล่าแต่วันนี้เอามาลงทุน แล้วเราก็มีคนรู้จักเยอะแยะแล้วเข้ามาเรียนแล้วเราก็ช่วยกันทำงาน ดีกว่าเอาเงินไว้ในบัญชี ซึ่งมันราคามันไม่สูง เพราะเรา ได้เหมือนได้ฟรีได้สินค้ามาใช้หมดแล้ว เสร็จแล้วเราได้ เป็น partner ของบริษัทตลอดชีวิต เสร็จแล้วเราก็ได้บำนาญ 1%นะคะ จากยอดขายทั่วโลก ตอนนี้ก็ขยายไปยุโรป เอเชียอาคเนย์นะคะ ตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยเป็นภาวะ ที่เศรษฐกิจไม่ดีตอนนี้นะคะ ก็คือถ้า ใครสนใจก็ทักจุไลมาค่ะค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ